เย้จังโหดอะมึงโหดกับไอ้เหี้ยไปเยอะเลยแจ็คไอ้สัตว์เดี๋ยวนี้มันตัวกระป๋องแล้วไอ้ไปไอ้เหี้ยมึงดูพี่มึงนี่มึงดูพี่มึงไอ้ไปแล้วดู แล้วจำเอาไปใช้แจ็คคนเดียว คนเดียว
สรุป
สวยแจ็ค
ไม่ช่วยครับ
ไอ้เหี้ยคนเดียวไป คนเดียวไปตีอีกทีนึงสวย แจ็คคนเดียวกูไม่ตีให้สุดยอดเอาไอ้แจ็ค แป๊บนึงดิเติมน้ำมันอยู่ตำรวจต้อง80คนนะเจอ4แก๊งก็เหี้ยแล้วเหี้ย80คน แต่อินเวดจะอยู่ดึกเยอะแต่วันนี้ก็อยู่ดึกเยอะเหมือนกัน
48ตลอดนะพี่
ในเอ็มเจไล่อยู่แถวบ้านเนาะ เอ็มเจ
ใหม่
ไล่อยู่แถวตึกลุง
ตรงร้านเกมร้านเกม
ใครไล่พวกมันไล่หรือว่าอะไร
มัน
ไป
เกมร้านเกมร้านเกม
อาวันอยู่ร้านตัดผมบ้านเรา
ดึงไว้หน่อย
ยังอยู่วนอยู่ร้านเกมอยู่ตรงเหมือนกันร้านเกม
อยู่ไฮเวย์โรงพยาบาลนะพอตลอดนะ
ตำรวจไล่3คันแตกร้อน
ไปแล้วกูทิ้งมันหนีไปแล้ว
ครับไม่ใช่ครับ
เติมมานะเข้าบ้านเติมมานะ
บ้านได้เปล่าพวกเข้าบ้านได้เปล่า
สบายดีสบายดีลุงครับโดนตำรวจครับ
ไปกูลังไป
ตรงไหนตรงไหนจง
ไหนอ่ะพี่จุงไหนครับเลยตึกลุงแล้วเลยตึกลุงแล้วกำลังจะเข้าบ้านกำลังจะเข้าบ้านโดนชน
พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่มาน้อง ตรงมา
กำลังไปจงกำลังไป
ไปน้องไปพี่กันให้
พี่เอาตำรวจมาให้คันหนึ่งแล้ว
ฮัลโหลธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่โดนย่ามันบัฟ3คัน
กำลังไปกำลังโอ้โหไอ้เหี้ย
ธนาคารใหญ่ตอนนี้กำลังวิ่งผ่านเส้นกระดาษสี
วิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงมาวิ่งตรงมาวิ่งตรงมา
เจ็บมาก
ส่วนไป
ตรงมาตรงมาตรงมา
ช่วยจุงหน่อยมาช่วยจุงหน่อยมาช่วยจุงหน่อยมาช่วยจุงหน่อย
ปั๊มมาปั๊ม
ปั๊ม JK ปั๊ม JK ปั๊ม
หลังครับอู
ลุงโดนกี่ยาง
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่มาอยู่มา
ปกตินะเลนปกตินะ
หลังอู่ไหนวะกูมาหลังอู่แล้ว
เมื่อกี้ลุงเมื่อกี้
บ้านเราเลยหน้าโบสถ์
หน้าโบสถ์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 โดนอยู่หน้าโบสถ์48ทุกคันเลย
ไหวอยู่ยังไหวอยู่
บ้านหน้าบ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่
สองคันนะในบ้านตำรวจสามคันนะ
ประตูในช่วงประตูแล้วควันขึ้นแล้ว
พี่ไอเวสไปขึ้นรถ
จ้าชนแล้วชนแล้ว
แท็ก
จะแฟงอยู่บ้านจะแฟงอยู่บ้านจะแฟงจะแฟง
8แท็ก48
เยอะนะเยอะนะตำรวจอะบ้านเรา3 6
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
ไหวอยู่ไปเลยไปเลย
รอตำรวจมาแล้วรอตำรวจมาแล้วรออาวันออกมาแล้วรออาวันเอ้ยอาวันสองคันหน้าบ้านช่วยหน่อยช่วยหน่อย
น่าจะไปชนท่านแล้วลุงพี่จะเอาแบบเดี๋ยวไป
โดน
เต็มแถวรอบบ้านเลยเต็มเลย แถวรอบบ้านหน่อย ไปจี
กินอาหารยังแจ็ค
รถแตก
ไฟหน้าบ้าน
กินอาหารยัง ดูอาหารตัวเองดิ
รถแตกรถแตก
ไม่มีอาหารครับไม่มีอาหาร
เลข
ข้างบ้าน
เอาเล่นกีฬากีฬา อุ้ยเต็มเลย
เอาศพที่
เฮ้ยกูเปิดหาคีไหมกูเปิดหาคีไหมตรงเนี้ย
น้อยไปลุงน้อยไป
ผมไปหนึ่งนะครับผมไปแล้วครับให้จุง
พี่
บ้านจุงรอบ้านจุงรอบ้าน
โอเคโอเคโอเค
วนๆไปก่อนดูวนๆไปก่อน
โอเคครับโอเค
จุงอยู่ไหนจุงของกูไปแล้วเพื่อนจุงถึงบ้านแล้ว
ตอนแรกนึกว่าชื่อจุง
เป็นไงบ้างที่ตีกันหน้าบ้านเป็นไงบ้างอ่ะ
พี่เปิดตัวไปเลย
ครับพี่สม
เอาศพหน่อยเอาศพหน่อย
ชนจะไล่อุก
ไอ้สมมาเอาศพแล้วอุ้มไปหน่อยดิไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไร
ตำรวจอาวัน
เป็นศพบอสเหรอไอ้เหี้ยไม่ทำเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์
ให้ชนอาวันด้วยไอ้เหี้ย
เอ๋ยหนึ่งเอ๋ยหนึ่ง
เคมันชนกันเองมันชนกันเอง
หน่อยของอาวันหน่อยชนอาวันหน่อยหลังตึกแดงละ วนกลับไปร้านหรู
ไกลๆอยู่เพื่อนมันตามด้วยนะ48อ่ะ
มากูอยู่หน้าร้านหรูไอ้บ๊อบเคลียร์ไอ้นี่นี่บ๊อบอุ้มอยู่ป่ะ
กำลังไปนะพี่กำลังไปนะ
48 จุงพวกมันนะ
พี่เป็ดเอาไปแล้วพี่เป็ดดุ้มอยู่พี่เป็ดดุ้มอยู่ ผ่านไปสัก15 นาทีได้แล้วพี่ตอนนั้นอ่ะ
ไอ้เนี่ยเอ็มเจอยู่นี่เลยร้านตะผมร้านตะผมร้านตะผมเอ็มเจ
คนที่บ้านหนึ่งศพมาที่บ้านหนึ่งศพ
ร้านตัดผม
สวยอยู่บังไปเนาะ
นี่มึงโดนอาวันไล่ใช่ป่ะไอ้จุก
โดนอยู่เพื่อนโดนทอแท็กด้วย
นี่สมให้บ๊อบอุ้มสม
ว่านะเพื่อนอาวันกูชิวเลยอาวันล้มอ่ะ
กูโดนไล่อยู่ตรงไหน
โอ้ตะปูนใหญ่
เดี๋ยวเอาเคสฉีกของน้องเมืองให้
จุกพี่จุกโดนไหนพี่
มาเถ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  ไปแล้วมาเถไปแล้ว
เอกเถินขยะไอ้เทิร์ก
ให้มัน
หลุดหมดแล้วหลุดหมดแล้ว
ตามอยู่อาซอยลุงซอยลุง
น้ำมันเหรอไม่มี
ข้างซอยลุง
ไม่ยิงให้มันเอาไอ้เหี้ยตำรวจมา
เอ็มเจดำนะเลี้ยวไปตลาด
แม่งแย่ไม่ให้เล่นนี่ตัดยาววันเลยตัดเวแรงที่ผ่าย
ไอ้นี่บริษัทอาตีผ่านบริษัทอาตีไปแล้ว เปิดลงไฮเวย์ไม่ลงให้ลงไม่ลงไฮเวย์
วางด้วยนะตำรวจสไปซ์แถบนะ
ไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาล
ไหนเจ๊
โรงพยาบาลเลยไฮเวย์โรงพยาบาลอยู่ข้างไหนเนี่ยพังแล้วลง
กำลังไปครับเจ๊
สไปซ์แถบไป
เจ๊
สบายแถบสบาย
จอดรอสไปซ์แถบไป
บ๊อบมาเอาอันนี้ไหมบ๊อบยากันเทเซอร์
เฮ้ยน้ำมันกูหมดว่ะกูเข้าบ้านได้ปะ
แถวบ้านเข้าได้แต่เหมือนมีสไปแถบนะเดมอนบอกอะแถวบ้าน
บ้านรอสไปแถบด้วยมีรถจอดรอสไปแถบ
มีศพในบ้าน
แต่ชนกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
บ้านมีบ๊อบเคสหนึ่งมันออก
ยิงล้อเอายิงล้อเอาปล่อยให้คน
เจดำอะไรเอาอะ
มึงโดนไล่อยู่เปล่า
ไม่โดน
ตีอยู่ในบ้านนะตีอุ้มอยู่ในบ้านนะเคสหนึ่ง
ดำไล่อยู่ตรงร้านเสื้อร้านเสื้อร้านตรงผมใกล้กัน
มันกลับเข้าโรงพยาบาลอย่าให้มันเข้าโรงพยาบาลอย่าให้เข้าโรงพยาบาล
มีสไปแถบนะบ๊อบ
ตำรวจอยู่ตำรวจอยู่
โบดกำลังไปทางบ้าน
เข้าโรงพยาบาลแล้วนะ
โดนไล่
ใครไม่ขับวะ
ไล่ไหม
ใครไม่ขับเฟอร์รารี่ไว้สัตว์
อาวันคันนึงด้วยนะแถวบ้าน
เข้าบ้านเหรอจานพิง
เหี้ยไปไงเหี้ย
รีบไปไหนวะไอ้สัตว์
ตั้งตู้แบงอยู่เนี่ย
ไอ้เด็กเหี้ย เย้จังโหดอะมึงโหดกับไอ้เหี้ยไปเยอะเลยแจ็คไอ้สัตว์เดี๋ยวนี้มันตัวกระป๋องแล้วไอ้ไปไอ้เหี้ย ตัวกระป๋องเกินไอ้สัตว์อย่างกากอะไอ้ไปไอ้เหี้ย ดูเขาไม่ได้แล้วมั้งมึงอะ มึงดูพี่มึงนี่มึงดูพี่มึงไอ้ไปแล้วดู แลวจำเอาไปใช้
ผมสมฮอลงบนหลังคาสม
มึงดูพี่มึงและจำ
อายุหัวรถจะพัง
ดูพี่มึงแล้วเอาไปใช้
เข้าได้แต่ต้องออกเลยอ่ะเอ้ยฮอ
ไม่ล้มไม่ล้ม
ไปแล้ว
แข็ง
กูมาแล้ว
ฮอไปตรงหน้า
ไปห่อด้วย
สนามกอล์ฟ
ไปห่อกูตบนะไอ้สัตว์
มันได้ไล่แบบผมอยู่
ไปเอาห่อเลเบลสิ
น้ำมันเปล่าไม่มีน้ำมัน
ทำไมอ่ะเจ๊แฟงทำไมไม่ชนอ่ะ
เหี้ยไปกลับรถไปห่อเลเบลดิ
เราให้จานพิงจานพิงออกบอกนะจานพิง
ออกอ่ะ
น้ำมันเล่นอะไรดู จานพิงก็บอกออกบอกหมดนะน้องๆเติมน้ำมัน NMJ สนามกอล์ฟเอาดิ NMJ สีดำ สนามกอล์ฟพวกมันมาดิ
ไปกำลังไป
บ้านหน้าบ้าน
เอาวงอาวันด้วยเอาวงอาวันด้วย
ชนตำรวจไปแล้วคันนึงไอ้เหี้ยรถดับอ่ะ
เอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อย
ศพไปหน่อยสม
เจดำวนรอบบ้านอยู่เนี่ยเอาหน่อยดิหลังบ้านเรา
บ้านได้ไหมพี่
ใน
ไปเบิกรถมาก่อนไปเบิกรถมาเล่นหน่อยดิมึงอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้รถผมยังกำเลยอะตอนเนี้ย
มึงหาคนอุ้มดิโง่
ยังโชคยังฮอกับตำรวจ
โง่จริงไอ้สัตว์
เมื่อกี้
เอาว่ะน้ำมันผมหมด
น้ำมันอยู่หนามกอล์ฟอยู่เหมือนกันนะครับ
น้ำมันผมหมดน้ำมัน
เฮ้ยมาเอาศพ
เข้ามา
มาเอาศพที่ไอ้พวกรถอุ้มอ่ะ บ้าน
มีใครอุ้มไหมเจ๊อุ้มให้ได้อยู่นะ
เจมาบ้านมีศพหนึ่งเจ๊
โอ้ผมไปเติมน้ำมันนะ
เคสเยอะ
คนทีบอล
บอกไป
ได้โชคเข้ามาได้ตำรวจออกแล้ว
เอ็มเจขาวไล่ผมอยู่
ไก่ก็มีแต่คนอุ้มว่ะ
ไม่แตก
หลับบ๊อบ
ไฟมันแรง
เคสตลาดให้เลย
อยู่2เคสเนี่ย
ไม่พี่ก็ถือสองมือดิอุ้มแบบพี่อุ้มสองมืออ่ะ
แต่ของ
สี่เคสได้ปะ
แล้วเอาขาพังเป็น
ไอ้อาเธอร์เอาไปแล้ว
ใช่ใช่
ผมพี่
ครับ
ผมเออแล้วครับผมเออแล้ว
ครับศพไหมอ่ะ
เคสแล้วเนี่ยเรากี่เคสแล้วเนี่ย
มันเอ๋อแล้วหัวหน้ามันเอ๋อแล้ว
เราซัดไปกี่เคสแล้วเนี่ยได้นับแต้มปะ
ไม่ได้นับอะเท่าไหร่อะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
เย้เย้เย้เยี่ยเยี่ยเจ๊โคตรโหดไอ้เหี้ยเจ๊โคตรกากไอ้เหี้ยเจ๊โคตรกากไอ้สัตว์ตีก็ไม่ตายไอ้เหี้ยเจ๊โคตรกาก
14ป่ะ
ไม่ได้นับ
เหี้ยเจ๊กากจริงไอ้เหี้ยมึงอะกากจริงเจ๊แจ็คแจ็คแจ็คตำรวจมาแจ็ค
มันตอนบ่าย
ตำรวจชนตำรวจชนตำรวจชน
เจ็บครับ ตำรวจไปเลย
ไอ้จุยสู้เขาไอ้จุยจุยไอ้จุย มาลงช่วยคุยปะ
โชว์ต้องถามพีซี
ถามนั่นน่ะหัวไล่อะว่าชาวโลก
ลงได้ไหม
ชาวโลกผู้ดู
ตาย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 
ต่อเฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยร้านอาหารร้านอาหารไม่ใช่ร้านตัดผมร้านตัดผมมาช่วยหน่อยเร็ว
ไปครับลุง
เร็ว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 เยอะเยอะ
หมอเรียกตำรวจหมอเรียกตำรวจดิหมอ หมอเรียกตำรวจหน่อยครับพี่หมอ
เยอะเยอะเยอะเร็ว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 เยอะเยอะเร็ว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 ร้านตัดผมบ้านเราเลยร้านตัดผมบ้านเราร้านตัดผมบ้านเราใกล้ๆเนี่ยตรงสะพานเนี่ยไอ้ตรงเคียอะไรไม่รู้เนี่ยมา
ลุงเสียงแหบ
ไปช่วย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 ช่วยช่วย
ไม่แปะ ไอ้แจ็คกระตายแจ็คคนเดียวพอแจ็คแจ็คคนเดียวคนเดียวสวยแจ็ค ไอ้เหี้ยคนเดียวไป คนเดียวไปตีอีกทีนึงสวย แจ็คคนเดียวกูไม่ตีให้สุดยอดเอาไอ้แจ็ค
ลุงยิงให้หน่อยสวยลุงจุ๊บเพื่อนอยู่ลุงยิงไป
พี่เจษขึ้นมาพี่เจษขึ้นมาพี่
พี่แป๊ะพี่จะซ้ำร้อยเลยไงพี่
มึงเด้งไอ้เหี้ย
ตำรวจครับเขาอุ้มครับพี่ตำรวจครับพี่ พี่อะไรอะ ไม่เอาไม่เอา
สวยแจ็ค
โง่สัตว์โง่จัดไอ้เหี้ย
เอาชุบอย่างงี้ก็โดนดิชุบอย่างงี้ก็โดนนะ โดนนะชุบอ่ะ โดนดิชุบอย่างงี้ก็โดนนะ
ตาย
สวยเดี๋ยวกูช่วยไปแปะกูช่วยไปแปะกูช่วยเองไอ้เจ็ดกูช่วยเอง
ญาติห่อเลยแล้วกัน
มาห่อมาห่อมาห่อ
ห่อแล้วห่อแล้ว
ห่อเปไหมมีเปไหมห่อเปให้หมดหน่อยดิ
ศพเลยผมศพ
มีเปป่ะมีเปป่ะกูไม่มีเป ไอ้กูมีเสียนกูมี
ห่อดิลงมาห่อดินั่งทำไรเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยมาตาผมดิมาตาผมดิเต็มเลยศพเต็มเลยมาดิ
ลงมาห่อดิลงมาห่อดิ
ดีมาดิ
ใครมีห่อใครมีห่อ
ไอ้สัตว์ทำไมไม่ห่อมา
ผมห่อไปแล้วผมห่อไปแล้วผมห่อไปผมห่อไปพี่
อุ้มเปไปอุ้มเปไปดิอุ้มเปไปดิ
อุ้มเปเอาอุ้มเปไปเนี่ยเปเนี่ยอีกคนนึงเนี่ยไอ้เหี้ยแจ็คเอาไปดิ
เวลาผมจะเด้งแล้ว
ร้านแต่ผมศพเต็มเลยเจ๊ร้านแต่ผมเต็มเลยศพเต็มเลย
เจ๊มีศพมาเดี๋ยวเจ๊เอาถุงศพไปให้เจ๊มีถุงศพในตัว
หน้าบ้านสไปแถบทางชนรั้วสไปแถบชนรั้ว
เป็นไงกูมั่นใจในตัวมึงขนาดไหนเปิดอาคี
เจอญาติมันกูเจอญาติมัน
ไปแถบรั้วแตก
ตรงไหนพี่ตี
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปเลเบลไปห่อแล้วห่อเลยไปเลเบลห่อแล้วห่อเลย
รถแม่งโคตรแรงเลยกูตามไม่ทันอ่ะมึงดูดิไอ้เหี้ย
อยู่ดีมาไม่ต้องไม่เสียงเลยนรก
รถแม่งโคตรแรงอ่ะไอ้สัส
มันยังเหลือรถ4กับMJ ดำเคลือบฟ้า
ตามไม่ทันอ่ะ นี่เหยียบไม่รู้จะเหยียบยังไงแล้วนะหมดปอกแล้วแหละ เดียวรถผมแม่งก็ปั่นกับรถ
บ้านเราเยอะนะเว้ยรีบออกเลยน้องชายพี่ ชาย
ดูนี่กูจะตามมันยังไง
ชนออกไม่ได้นะ
เนี่ยดูดิยิ่งห่างอ่ะ
หนึ่งอยู่แถว
แถบบ้านเรากาคิด
แถวอู่ครับแถวอู่ครับ
สไปแถบนี่อยู่ไหนกูอะ
ชนรถชน
โค้งมากกว่า มึงว่าจะทันไหม
ผมว่าไม่น่าทันครับ
ชุบแม่งตรงนี้เลยลุงผมว่าชุบแม่งนี้เลย
ได้เล่นได้เล่นได้เล่นได้เดี๋ยวห่อก่อนเดี๋ยวห่อเดี๋ยวลองห่อก่อนว่าทันอยู่เซียววิ ของกูทัน ทันก็เฮียละเดี๋ยวกูเล่นนะกูชุบนะกูชุบนะกูชุบนะเรียกแจ็คมาหน่อย
ไม่ทันครับ
อุ้มศพไปดิไอ้เฮียเดี๋ยวมันก็ไปชุบศพหรอกอย่างโง่แปะ ร้อยกูบูทหน่อยยืนเฉยๆก่อน
ยิงให้
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกดเกือบปิดไม่ทัน ตกใจหมดเลยสัตว์ เหี้ยเอ้ย จะวิ่งออกไปไกลๆวิ่งออกไปไกลๆ เอามึงจะบูทเหรอบูทมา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  ไปนู่นแล้ว ตายตายก่อนตายก่อนแปะชุบแปะชุบแปะชุบ ชุบโล่งๆหน่อย โล่งๆหน่อย ชุบแล้ววิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
5 เดือนนะววว
ศพไปไปแจ็ค
ถือห่อตัวด้วย
รถประมูลคนได้ไหมหนู
สองคันนะสนามกอล์ฟ
เต็มนะพี่
เดี๋ยวว่างนะอุ้มแทนได้นะ
มันเยอะนะในเมืองมันเยอะนะ